อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ Advice กาญจนบุรีที่เนี่ยเดินมาจากกรุงเทพเลยนะน้อง
โอ้โหเดินมาไกลยังวะพี่
เดินมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 11 วันนี้วันที่ 13 ใช้เวลา
โอ้โห
2 วัน
เดินไกลแท้
ถึงสักทีนะครับที่ Advice กาญจนบุรีของเรา ตอนนี้จัดงานอยู่ด้วยเฟส 2 นะครับ 13 ถึง 18 มีนาคมเป็นไง นี่โซน clearance ยังเดือด เมื่อกี้พี่เห็นมา โอ้โห notebook แม่งลดอย่างแรงน้องชาย ตัวนี้ดีกว่า เชื่อไหม นี่
ไม่เชื่อ
พี่ปิดให้ก่อนเลย แล้วเราทายราคากัน ตัวนี้ Acer Nitro i5 12500 กับ RAM 16 GB
อ่ะ
3050
อืม
35,900 น้องว่า clearance เราขายเท่าไหร่ดี
30,000ไปลดไป5,000
30,000ลดไป 5,000 ที่นี่เขาไม่ทำกันแบบนั้นน้องนี่
ยังไงพี่
17,990 บาท
โอ้โห
notebook clearance ตัวโชว์นะโคตรโหดจอเนี่ยลดแบบ500 600 700 800 เลยนะ Marshall ก็ลดอยู่เหมือนกัน iPhone ลำโพง high-end นี่ลดหมด พึบพับพึบพับ gaming gear ลดหมดเหมือนกันพึบพับพึบพับตัวนี้ DIY เหมือนกัน DIY ก็ล้นๆเลยนี่เห็นไหมแปะราคากันแบบ ไม่รู้จะแปะยังไงแล้ว คนแปะแปะไม่ไหวแล้วล่าสุด ทำไมอ่ะ ขอพักเหนื่อย <laughs> ร้อนเหลือเกินนะครับ กาญจนบุรีร้อนมากนะครับแต่ว่าโปรเราเนี่ยในร้านเนี่ยร้อนแรงกว่าเยอะนะครับนี่คอมเซ็ต i3 1400F นะครับ RTX 4060 RAM 16 จาก 25 นะเหลือ 23 ไม่พอครับใส่โค้ด Shopee เข้าไปครับเหลือ 21 ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเที่ยวเล่นดีกว่าพอแล้วทำงานแค่นี้พอแล้วเหนื่อยร้อนแล้วอยากไปเที่ยวที่อื่นแล้วอยากหิวข้าวด้วยตอนนี้นะกินอะไรดีน้องปออยากกินอะไรเย็นตาโฟเหรอ
เดี๋ยวพาไปกินเย็นตาโฟ
น้องปอจะพาไปกินเย็นตาโฟอ่ะเดี๋ยวได้
อยากไปแม่น้ำสะพานข้ามแม่น้ำอะครับพี่
เอ้ยอยากไปสะพานด้วย
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
น้ำแควครับผมตลกมากนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ เย็นตาโฟเจ๊ระเบียบครับ
ทำไมต้องเจระเบียบครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขาน่าจะระเบียบมีเป็นระเบียบมั้ง
อ๋อ แล้วสั่งอะไรไปครับเนี่ย
สั่งเย็นตาโฟกับ ข้าวผัดกุ้งครับ
โอ้สองอย่างเลยนะ
ครับ ก็หิวอะ
รอกันสั่งอะไรไปครับ
ไวไวโฟครับ
ไวไวโฟ
ต้มยำพิเศษ
เกี๊ยวกุ้งไม่ใช่เกี๊ยวกุ้งกินไม่ได้โอ้เกี๊ยวทอดโอ้ยร้อนจัดเลยครับ
เกี๊ยวทอดครับ 40 องศา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงแล้วครับผม
ถึงไหนครับ
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ใช่ตรงนี้มันจะมีรถไฟมาไหมครับ ผมถามก่อน
ยังไม่มียังไม่ถึงเดรอบ
แต่ว่ามีใช่ไหม
มี
ดูดิคนเต็มสะพานเลยอะ
มากลับกล้องไง
กลับไม่ได้ <laughs> น้องปอใส่ชุดนี้ไหม พี่อยากให้น้องปอใส่ชุด
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เดินต่อดีกว่า
อ้าว
ไม่ก็คือเมื่อกี้เราไปสาขามาแล้วถูกป่ะ
ใช่ครับ
เราอยู่ที่สาขาแล้วทีนี้
อุ้ย
ก่อนย้ายดีกว่า ก่อนย้ายที่
ก่อนย้าย
นะขอ
ขอหนีเที่ยวบ้าง
หนีเที่ยวบ้าง
นะครับ
ทำงานมาเหนื่อยแล้ว
แต่ว่า <laughs> ร้อนมากเลย
ตอนนี้ร้อน
ร้อนจัดร้อนจริงโอ้โหเมืองกาญจน์ร้อนจริงนะครับการันตีความอร่อยเลย
ที่หนึ่งเลยนะ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างเย็นตาโฟ
เฮ้ยเย็นตาโฟเจ๊ระเบียบอร่อย
เต็ม10ให้เท่าไหร่
7พอไม่แบบมันยังแบบไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นไง คือกินได้ราคาไม่แพงนะ
เอ้ยราคาถูกมากพี่กินไป2ชามบวกหนังไก่เข้าไปเนี่ยเหลือ
หนังปลา
<laughs> โทษที ติดหนังไก่บวกหนังปลาเข้าไป120เอง
ไม่แพง
ไม่แพงราคาดีมาก
คือกิน2 จานอ่ะถ้าไปกินแบบ
นะฮะ
แถวบ้านเราอ่ะ
ทำไม
กรุงเทพอ่ะ
โอ้โห
มี200 นะ
มี 200แน่นอน อย่างน้อยก็70 บาทอ่ะจ้ะตกชามละ
ใช่
นะครับ
ครับ
นะ นี่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นไหมหรือว่าไง
เดินไปดูก็ได้มันเดินใกล้ๆ
ไป ไงปอสาแก่ใจหรือยัง
ให้ฟังเสียง
นี่แค่ครึ่งสะพานนะปอ
เดินไปสุดเขาไหว
ใช่เหรอ ดูสภาพพี่ตอนนี้ดิ
อะไรอะ
ดูเหงื่อพี่ดิ
ถ่ายงานก่อนเราต้องมีสปิริตดิ
พี่ถ่ายอยู่นี่
ถ่ายงาน
เนี่ยสปิริต เฮ้ย
เพื่อบริษัทเหรอนะพี่
แต่ว่าแปลกนะอากาศร้อนอย่างนี้พื้นเย็นว่ะลองดิ
ไม่ลองเคยลองแล้ว
ทำไมอะ เย็นจริง เนี่ย
โอ้โหเรียกเย็น
เอาอะไรมาเย็นก่อน
เคยลองแล้ว
ลองมือจับ
ครับ
ครับไป
ตอนนี้คือเหงื่อ
คือ
ยังไงปิดตรงนี้ได้ไหม
เราส่งต่อดีกว่า
ส่งต่อ
ส่งต่อให้เราเอง
ไม่คือส่งต่อให้ตัวเองก่อน
ใช่คือ
เดี๋ยวผม ส่งใช่ไหมพี่ส่งให้ตัวพี่
ครับ
ที่ในอนาคต
ใช่
ที่สนามบิน
ใช่
แล้วเดี๋ยวผมส่งให้ตัวผม ที่รอรับจากสนามบินมานี่
ที่ รถ อ่ะ ภารกิจที่กาญจนบุรีของเราก็จบลงแล้วนะครับผมกับการ ทัวร์สาขานะครับกับงาน Advice IT Expo ของเราโหในร้านนี้ราคาแรงมากๆเลยเดี๋ยวไปดูสาขาอื่นต่อว่าจะลดเดือดแบบนี้หรือเปล่านะครับไปครับ